ร้านที่เรามาชื่อว่าโกอั๋นอ่างศิลานะครับ เป็นร้านติ่มซำที่ตอนนี้เรียกว่าดังที่สุดในบางแสนแล้วมั้ง
มันมาแล้วต้องลองทุกอย่างอยู่
ติ่มซำ 44 เมนู
และราคา 25 บาทเองเหรอแบงค์ โอ้มันดีมาก อร่อยมาก อร่อยว่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง icebank Diary ครับผม และนี่คือรายการ
ไอซัด
แบงค์โซยโอ้ยวันนี้อยู่ในรถนะฮะ
วันนี้นะคะไอซ์จะพาทุกคนนะคะ ไปซัดแล้วก็ไปโซยร้านที่เอเขา request พ่อแบงค์
โอ้อยากกินซะแล้ว
เอเนี่ยเขา request เลยว่าพี่ไอซ์เออยากกินร้านนี้ที่นี่เท่านั้น
เขาบอกว่าเขาอยากกินเมนูติ่มซำที่บางแสนโหร้านมันจะเด็ดขนาดไหนกันเชียววะเอถึงต้องให้พี่เนี่ยขับรถเนี่ยไปถึงบางแสน
เพื่อพาเอไปกินดีกว่า
โหถ้าเอเขา request เนี่ยแสดงว่ามันต้องเป็นร้านที่เด็ดมากๆเลยนะทุกคน
งั้นเดี๋ยวเราไปรับเอกันแล้วก็ขับรถไปเรื่อยๆ ไปบางแสนกันไป
ทำไมผมต้องมารับคุณไปกินข้าวด้วยครับ
ไม่ได้หรอกผมทางผ่านของพี่อยู่แล้ว
ชื่อร้านอะไรนี่พี่ไม่รู้อะไรเลยเนี่ยเอ๊ต้องพาพี่ไปนะเนี่ย
ร้านโกอันเหรอคือติ่มซำ
นี่เหรอโกอัน
อันไป
อันนี้อวบอัน
คนไปเยอะอยากไปลองกินดู
เหรอ
ตอนที่แล้วไปก็ไปไม่ทันไปดีกว่าไปดีกว่าไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้นะคะมาถึงแล้วนะ คนเยอะมาก
ร้านที่เรามาชื่อว่าโกอั๋นอ่างศิลานะครับ เป็นร้านติ่มซำที่ตอนนี้เรียกว่าดังที่สุดในบางแสนแล้วมั้ง
เดี๋ยวเราไปดู
คนแน่นมาก
ทุกคนเดี๋ยวเราค่อยๆไล่ไปตั้งแต่ตู้แรกเลยว่ามีอะไรน่าสนใจไหมแล้วถูกปากเราไหมเอาทุกอันเลยนะ กุ้งสด กุ้งแม่น้ำอบวุ้นเส้น
พี่ว่าจะเอาทุกอย่างเลยดีไหม
ดีพี่มันมาแล้วต้องลองทุกอย่างอยู่
คือแบบนี้มันดีมากเลยอ่ะ มันกำลังกินแล้วราคาแบบ 25 บาทเองอ่ะแบงค์
มีฮะเก๋าเห็ดทัฟเฟิลด้วยนะพี่
เหรอ
แต่ไม่มีแต่ว่าน่าจะอร่อย
คนหยิบหมดนะ
ใช่ พี่กินตีนไก่หรือตีนเป็ดปะ
เอามาดิ ไหนดูสิหน้าตาเป็นไง
เดี๋ยวให้ป๊อปเอาถาดมาใส่พวกที่เป็น
ซาลาเปา
ซาลาเปาฮะเก๋าให้หมดทุกอันไปป๊อปจัดการ
ทั้งหมดกี่อัน
ทั้งหมดเป็น 36 เข่งครับ เมนูอาหารเช้าอีก 7 อย่างครับ
36 เข่งกับเมนูอาหารเช้าอีก 7 อย่างเป็น 43
ก็คือพวกนี้เขาจะเอาไปนึ่งก่อนเนาะแล้วก็เอามาเสิร์ฟให้เรา แล้วก็เรา
ก็นั่งรอ
นั่งรอสวยๆไป แล้วก็รอกินติ่มซำจำนวน 36 เข่งที่เราสั่งเอาไว้เท่านั้นเอง
ของที่พวกเรามาทานวันนี้นะคะ แค่รอบนี้นะพ่อแบงค์รวมซาลาเปารวมติ่มซงติ่มซำทุกสิ่งทุกอย่างมี 44 เมนูแล้วกัน ราคาอยู่ที่ 1,295 บาทถูกมาก เดี๋ยวเราไปดูรสชาติแต่ละเมนูกันว่ารสชาติไหนจะแบบปัวปังไปต่อหรือเบิ้ล
44 เมนูเป็นของป๊อปกี่เมนู
15
ได้อยู่
เอ๊ะสั่งอะไร
ทุกอย่างเหมือนกันพวกจีบพวกฮักเก๋าพวกอะไร ได้อยากมากินซาลาเปาทอดหมูแดง
ไอสั่งอะไรไป
เอามาทุกอย่างไอหยิบมาทุกอย่าง
โดยที่ไม่รู้ว่าคืออะไรด้วย
ใช่
มาแล้ว
โอ้ มาเป็นคอนโดเลยพ่อเอ้ย44 เมนูที่ทุกคนรอยคอ นั่น
รอคอย
อ๋อ
อันนี้มันเป็น เหมือนหมูสับไข่นกกระทาแต่เอ็มรู้เรียกถูกป่ะนะเอาแบบไม่ต้องจิ้มก่อน
เป็นไง
พี่ไอ้
ถามจริง
อ่ะมาลองจิ้มหมูอ่ะ
มันจะแค่ไหนกันเชียว
เดี๋ยวหาว่าโม
อร่อยมากคือน้ำดีมากน้ำเนื้อดีมาก
สิ่งที่รอคอย
สั่งอยู่บ้านก็ได้
เซเว่นก็มีจิบกุ้งอ่ะ
มันก็ ของเขาอาจจะเป็นต้นตำรับอะไรอย่างนี้แบบไม่จิ้มก่อน
จิ้มจิ้มโชว์
ระวังร้อน
อร่อยมาก
ของไอนะคะถึงก็ต้องเอามา2ถ้วยเลยกุ้งอบวุ้นเส้นกุ้งแบบน่ารัก กุ้งก่อนเลย กุ้งอบวุ้นเส้นดีมากอยากได้ถ้วยใหญ่เลยอ่ะอยากได้จานใหญ่เลยมีไหมอ่ะ
เราจะมาชิมให้ครบไม่ทุกอันเลย
อร่อยอร่อย
อร่อยเลยเหรอ ดีเลยฮะ
ฮะ
อร่อยว่ะ ปรุงมารสชาติดีมากเลย
อยากได้ถ้วยใหญ่เลยอ่ะ
เออเสียงเดียวเนาะ
เนอะ
มินิไป สิ่งที่ป๊อปเห็นเขากินกันแล้วป๊อปอยากลองมาก
เราไม่เคยกิน
ป๊อปไม่เคยกิน
เก๋าเหรอ
ฮะเก๋า
จิ้มอะไรมาเมื่อกี้
จิ้มกับอะไรนี่โถ
เป็นไงจ๊ะ
อารมณ์เหมือนขนมจีบอ่ะ
ใช่มันเหมือนกันแต่มันมีน้ำอยู่ข้างใน
หมั่นโถเป็นสิ่งที่ชอบมาก เนื้อแน่นมาก
เห็ดเข็มทองเบคอน
น้ำหออร่อยจังวะ
เห็นพ่ออร่อยว่ะอยู่ไหนวะไปไหนแล้วเบคอนอ่ะ
กินไปแล้ว
อร่อย
นี่อร่อยเฉยเลย
อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ
มาเอาซาลาเปาก่อนเลยแล้วร้อน
ซาลาเปาหมูแดงไข่เค็ม
อ๋อ
ไม่รู้ว่าเผือกไข่เค็มแต่หมูแดงนะเดี๋ยวขอชิมก่อน เผือกไข่เค็มพี่ รสอร่อยอร่อยเลย
ปาท่องโก๋ที่ไหนก็มีกินแต่ที่นี่แน่นมากไม่กลวง
แน่นมาก
เห็นทอดเมื่อกี้นี่กรอบๆเลย
อืม
แม่ชอบเลยนะ
จริงๆร้านนี้มันเป็นร้านอาหารเช้านะคือใครที่มาเนี่ยแนะนำให้มาแต่เช้าดีกว่าแล้วก็กินพวกโจ๊กพวกข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ยปาท่องโก๋แล้วร้อนกับติ่มซำนะสุดยอดลื่นเลย
น่าจะลื่นกว่า
อันนี้อะไรไม่รู้
จีบปะ
รู้ว่ามันมี น้ำมีเห็ดหอม กุ้ง อร่อยว่ะ แบงค์มา
น้ำในนี้มันอร่อยนะ
คือไอไม่แน่ใจว่าที่เนี่ยเขาไอไม่รู้ไม่มีความรู้ในเรื่องของติ่มซำเลยนะว่า ส่วนผสมสำคัญหรือส่วนประกอบสำคัญในส่วนของโปรตีนอ่ะมันมีอะไรบ้าง
กินเป็นอย่างเดียว
กินเป็นอย่างเดียวแต่ที่เรากินกันมาเนี่ยเราจะเห็นหมูสับกับกุ้งซะส่วนใหญ่ใช่ไหม
ให้แม่ทำได้ไหมคิดว่า
แม่ทำได้
ทำได้ทุกอย่างนะ
ถามเขาก่อน
ต่อไปขอเป็นซาลาเปาแล้วกันไม่รู้ไส้อะไรเรามาลุ้นกันนะฮะว่ามันจะเป็นไส้อะไรนะฮะ
ไส้ครีม
1 2 3แวบ
เผือก
ซาลาเปาไส้เผือกนะครับผมทุกคน แป้งนิ่มมากเลยแล้วก็แบบเผือกข้างในหอมกำลังดีไม่หวานจนเกินไปคือกินร่วมไปกับของคาวได้อันนี้น่าจะเป็น หมูห่อสาหร่ายนะครับเชื่อป่าวว่าตั้งแต่กินมายังไม่ได้ใส่น้ำจิ้มสักหยดเลยอร่อยโดยไม่ต้องปรุงอ่ะ
เราเข้าใจแล้วว่าทำไม คนเขาเยอะทั้งวัน
ขอร้องนะเปลี่ยนร้านเป็นบุฟเฟ่ต์เถอะ
เหรอ ทำไมอ่ะมันจะคุ้มกว่าเหรอ
คนจะได้กล้ากินไงคนจะได้กล้าเลือกเมนูแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย
ขอใส่เนี่ย
น้ำ
วิหยุ่นมาก
ดีมาก
เออ
ดีมาก
อืม
เปื่อยไหม
ละลายไปแล้ว
รอ
อืม
เปื่อยมากเลยเหรอ
อืมละลายไปในปากเลยเฮ้ยพี่มันดี
ดีเหรอ
ดีมาก
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
โอเค
เนี่ยไปแล้วคำเดียวเลย
ข้างในหน่อยไม่ได้
อร่อย
อันนี้นะครับเป็น น่าจะเป็นฮะเก๋านะใส่ ชิคโชหน่อย เหยาะๆเหยาะๆลงไปนิดนึงนี่ เหมือนตัวแป้งสีชมพูอ่ะของเขาจะหอมๆนิดนึง
มีกลิ่นหอ
มีกลิ่นหอมแล้วข้างบนก็จะเป็นปูนะเป็นเนื้อปู
ม
อ้าว
อันนี้หมูสับไข่เค็มไชยา
พยาอะไร
ไชยาไม่ใช่
อ๋อเป็นพระเอก
ไม่ใช่นางกุ้งพี่
อะไร ไอ้เหี้ยผิดไปหมด
นี่
นี่นะคะปลากระพงนึ่งซีอิ๊วขอชิมเลย
ไง
ทำไมแบบ โพชั่นเล็กๆเขาทำให้อร่อยได้วะถ้วยแค่นี้แต่เรารับรู้รสได้หมดเลยว่าแบบปลาเป็นชิ้นๆแบบไม่เละด้วยคือปลาสดอ่ะมันมีขิงมันมีอะไรคือมันไม่ได้แค่รู้สึกว่ามันมีน้ำอ่ะมันมีหลาย texture ในคำนี้เลยเอาจริงๆไม่ได้โม้อ่ะมาดูแบงค์ลองชิมไอเดี๋ยวให้แบงค์ครึ่งนึง
ไม่รู้ว่าคุณนภัชรินเขาจะโมหรือเปล่านะครับปลากระพงกับขิงนะน่าจะมีขิงนะ
เห็นป่ะ
มันมีความหอมของเครื่องยาจีนนะเหมือนกินอะไรบ้างเหมือนกินโอมากาเสะที่แบบมีมาเสิร์ฟเป็นคำเล็กๆของซูชิอะไรอย่างเงี้ยนะ
เดี๋ยวรออันนี้ ไข่เยี่ยวหมา
มา
โอ้ย
นี่ใส่ไปหน่อยไอชอบกินแบบมีรสชาติหน่อย
ฮะอะไรอ่ะ
ไข่เยี่ยวม้าควรเต้าหู้หมูสับกุ้ง
เต้าหู้ อืมอร่อยมากเนื้อแน่น
เนาะ
เด้ง
ไอพวกหมูสับพวกเมนูกุ้งเขาพี่แม่งเด้งสู้ฟันไง
และนี่คือเมนูบาคุเตะครับผมหมูข้างในเป็นหมูแบบมันนิ่มมากอ่ะดูดิ หมูแม่งเด้งและนิ่มมากอ่ะ
โหดมาก
กินมากเลยอ่ะ ละลายเลยปะ
หายไปแล้วอ่ะ
หายไปเลยเหรอ
หมูอร่อยมาก
เฮ้ยคือแบบ
ยุบยุบอย่างเงี้ยเหงือกดุนดุนอ่ะแล้วก็แบบละลายเลยอ่ะเจ๋งมาก
เดี๋ยวพวกเราสี่คนขออนุญาตตั้งใจทานก่อนนะแล้วเดี๋ยวยังไงมารายงานให้ฟังว่าร้านนี้ควรตามหรือผ่านค่ะ
อร่อยทุกอย่างเลยว่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะลองกิน
กินอะไร
นี่
โจ๊กอร่อยว่ะ
อันนี้ อร่อย
โจ๊กเนื้อนวลจัง
ก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งทอดฮะ
อะไรนะ
กุ้งทอดดีมาก
กุ้งทอดเหรอ
กุ้งทอดหรือกุ้งอะไรทุกอย่างเมนูนี้ไม่ได้อยู่ในตู้นะคะ
อืม
อยู่ตรงเขาแคชเชียร์
อยู่หน้าเคาน์เตอร์ เป็นไง
โหอร่อยมากเลยอ่ะอร่อยทุกอย่างเลยอ่ะเด้งหมดทุกอย่างแป้งเปิ้งไส้อะไรแบบเด้งหมด
ของโปรดเลยจ้ะ อร่อยหมู
อร่อยหมดเลยนะ
เลยฟังอร่อยมาก
ข้าวอร่อย
ซาเปาเขาแป้งแน่นมาก
อร่อยว่ะ
ไม่เสียดายที่ขับมา
อันนี้มันเหมือนหมึกนึ่งมะนาวอ่ะทุกคนคือตอนแรกอ่ะเราเห็นมันมีปลาหมึกแล้วก็มีกุ้งมีหมูสับใช่ไหมเราก็ใส่จิ๊กโฉวลงไปเพราะว่าจิ๊กโฉวเนี่ยมันเปรี้ยวเพิ่มรสใช่ไหมแต่ชิมไปคำแรกคือแบบแม่งดีดปิ๊งขึ้นเลยเอ้ามันเป็นหมึกนึ่งมะนาว
ใช่
ดูแล้ว ตัดเบื่อกินติ่มซำธรรมดามาหลายอันแล้วพ่อโห
รสชาติเป็นไง
โคตรดีเลยเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดโคตรอร่อยเลยปั๊บที่บดีไอ้ที่บดีอร่อยจริงน้ำอ่ะ ไม่โกหกไม่โกหก
น้ำเหรอ เฮ้ย
ทำให้เพื่อนทำให้เพื่อน
อร่อย อันนี้อร่อยน้ำ
เฮ้ย อร่อย
เห็นปะ
แบงค์
แบงค์เห็นปะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
หมึกนึ่งมะนวเว้ยมันคือ
อะไร
อุ้ย
หมึกนึ่งมะนาวอร่อย
ดีอ่ะถ้าเป็นถ้วยใหญ่คืออร่อยมาก
มะนาว กินแล้วเต้น
ใช่ ให้กินปลาหมึกอันเดียวนี่เห็นไหมบอกแล้วว่ากินเพิ่มอร่อย
สรุปผลประกอบการวันนี้นะฮะ44 เข่งของเรากับอีกเมนูเยอะแยะมากมายเป็นไงบ้างฮะแม่
เอาแบบพีคสุดๆเลยพีคแบบพีคจนแบบตกกระใจอ่ะหมึกนึ่งมะนาวต้องมี
สำหรับผมนะผมอยากให้กินกุ้งอบวุ้นเส้น
อร่อย
กับบากุเต๋แบบหมูแบบนุ่มจนหยืยอ่ะนุ่มจนแบบบีบลงไปแล้วแบบอย่างนี้เลยอ่ะ
นึงนี่อันนึงของไอ้ขออีกอันนึงขอไม่ในโหมดซาลาเปาแป้งข้างในจะไม่เป็นกวงวงวงรูๆอ่ะแป้งมันคือละมุนมันแน่นมากและไอ้นะกินไส้ถั่วดำโอ้โหโคตรดีโคตรเข้าอ่ะ
ใช่ แน่น
ที่สุดวันนี้ก็คือตีนไก่ดีมาก
อันนี้ชอบน่าจะอร่อย
ดีมากแล้วก็มันโถของเขาที่นี่นะเขาจะทำเหมือนครัวซองอ่ะเขาจะปั้นแป้งแล้วเขาจะม้วนม้วนม้วนอ่ะ คือดีมากอ่ะ แบบแน่นมาก มันจะไม่เป็นแบบ เป็นกลมๆเหมือนปกติที่เรากินอ่ะ
ของเอ๊ะเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดกุ้งกับไอ้พวกตระกูลหมูสับหมูเด้งอ่ะที่เป็นพวกไข่พวกเต้าหู้อ่ะไอ้น้ำอร่อยหมูดีหมดพี่แบงค์ถ้าคุณตั้งใจมากินเนี่ยแค่มากินที่เนี่ยมาเหอะผมไม่จำเป็นต้องมาเที่ยวบางแสนแค่มากินเนี่ยมาเหอะได้คุ้มอร่อย
ร้านนี้ให้โค้กมากินไหม
อยากให้โค้กมากิน
จะได้ไม่ต้องแยก
จะได้กินไม่ได้เฮียมีแต่กุ้งกับหมูกุ้งไอ้โค้กกินหมูกุ้งไม่ได้ไงแต่กุ้งกับหมูเขาที่เนี่ยเด้งทุกอัน
สู้ฟันมาก
เด้งทุกอันสู้ฟันทุกอัน
หมูสู้ฟัน
ผ่านผมไม่ผ่านผมมาเลย
ร้านนี้นะครับอยู่ตรงอ่างศิลานะลอง search ว่าโกอั๋นนะครับร้านใหญ่ๆขับรถผ่านนี่มองเห็นเลยมีที่จอดรถกว้างขวางสะดวกสบายเปิดตั้งแต่
สวยๆเลย
7 โมงเช้าถึงบ่าย 2นะเพราะฉะนั้นต้องมาเวลาเช้าหน่อย
แต่แนะนำนะ มาสัก8 โมง
ใช่ถ้ามันนี่มาเช้าดีกว่าไอ้ว่าเนาะ
คลิปนี้นะครับจบแล้วอยากให้พวกเรานะฮะพาไปกินที่จังหวัดไหนอีกจะใกล้จะไกลนะลองคอมเมนต์มาถ้าเมนูที่คุณคอมเมนต์มาเนี่ยมันน่ากินเนี่ยเดี๋ยวเราตามไปกินแน่นอนนะ
เชียงใหม่ผมก็ไปนะ
คอมเมนต์มา
เรากินได้ทุกอย่าง
อันนี้อร่อยนะคุณผู้ชมแต่คือผมไม่ไหวแล้ว
อะไรก็44อันน่ะน่าจะไม่ไหวมั้ย
แต่เราก็สู้ชีวิตมากอะ
ใช่
อร่อยทุกชิ้นอร่อยทุกเมนูนะคะแนะนำนะ
แล้วก็เมนูแนะนำซาลาเปาหิมะทอดอะซาลาเปาทอดเขาอะอร่อยแป้งเขาอร่อย
อะไร โอเคร้านนี้นะคะแนะนำให้มากันไม่ว่าเราจะอยู่ใกล้อยู่ไกลแค่ไหนขับรถมาเถอะเพื่อความอร่อยเพื่อความอิ่มเอมของเราเนอะพ่อแบงค์ของดีในเมืองไทยมีเยอะมากเพราะฉะนั้นบ้านคุณนะคะมีของดีอะไรร้านอาหารอะไรน่าทานให้พวกเราไปซัดแล้วก็ไปโซยกันเนี่ยอย่าลืมนะคะคอมเมนต์มาใต้
ใช่ใช่ใช่
คลิปของเราด้วยนะคะคลิปนี้นะคะถ้าชอบถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์และใครที่เป็นคนดูใหม่ฝากกด Subscribe ให้ช่อง IceBank Diary ด้วยนะคะ
ไปแล้วครับคลิปนี้จบแล้วครับกับรายการ
ไอซัดแบงค์โซ
กับรายการ
ไอซัดแบงค์โซ
กับรายการ
พอ
ฝากกดตรงนี้ครับตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา3คนกดติดตามช่อง icebank Diary ด้วยใครที่กดแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาคลิปพวกเราลงมันจะได้แจ้งเตือนไปที่มือถือของทุกคนส่วนใครที่ดูทาง Facebook นะครับฝากกดไลค์เพจให้ด้วยนะ ขอบคุณครับ ดูคลิปต่อไปกันได้เลย